คำเตือน หากวิดีโอของผมมีความภาพแตกไม่คมชัด ท่านผู้ชมและท่านผู้ดูทุกท่านสามารถปรับความชัดเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรือ หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้เลย ก็ขออภัยสำหรับความไม่สะดวกในครั้งนี้ด้วย ขอบคุณครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับสนุกกับเกม Seven Knights RE:BIRTH กันอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้ผมจะมาเรียกว่าแนะนำแล้วก็พามาดูดีกว่าว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราควรทำอะไรบ้าง อันดับแรกเข้ามาในเกมสิ่งที่ทุกคนทำน่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือการเปิดร้านค้า แล้วก็เลือกดูพวกนี้ของที่ใช้ทองซื้อทั้งหมด เอ่อ มันก็แล้วแต่คนก็จะซื้ออะไรนะ แต่ที่ผมแนะนำเลยคือพวกนี่ครับ พวกเด็กพวกเนี้ย เออ สามดาว สองดาวพวกเนี้ยซื้อให้หมด ส่วนพวกดาบตี arena ใครจะซื้อก็แล้วแต่ อืม อันนี้เนี่ยผมไม่ได้แบบบังคับ แต่ผมมาแบบพามาดูเฉยๆว่าในหนึ่งวันผมซื้ออะไรบ้าง ถ้ามีพวกเด็กสามดาวสองดาวซื้อหมด ร้านค้านี้เช่นเดียวกัน ผมจะซื้อตั๋วด้วยเพราะมันค่อนข้างจำเป็นเนาะ ต่อไปร้านค้ารูบี้ ถ้าสำหรับใครที่ยังฟาร์มด่านแบบไม่ไกลมาก ยังไม่ถึง สิบสี่ขีดหนึ่งหรือฝันร้าย แนะนำว่าซื้อแค่กล่อง เอ่อ ห้าสิบ พอ แต่ถ้าใครที่ถึงฝันร้ายแล้ว หรือถึง สิบสี่ขีดหนึ่งแล้ว แปดสิบ ซื้อได้เลย ยิ่งช่วงนี้มันมีกิจกรรมเกี่ยวกับการเล่นด่านและโอกาส drop กล่องที่เอาไปสุ่มพวกทองกุญแจแล้วก็ตั๋วด้วย มันเลยจำเป็นมากๆในการฟาร์มพวกด่านพวกนี้ อืม โอเค แนะนำว่าให้ซื้อทุกคนนะพวกกุญแจเนี่ย ห้าสิบ ก็ได้ แปดสิบ ก็ดี แต่มือใหม่ก็ ห้าสิบ แหละ โทปาสเก็บ arena arena เนี่ยมัน มัน โอ้โห พูดยากไง คือสำหรับผมอะ ผมจะแลกเป็นหิน ไม่ได้แลกแหวนก่อน ถามว่าทำไมถึงแลกหิน ไม่แลกแหวน คือสำหรับผมอะ แหวน มันคือสิ่งที่เราต้องใช้ในอนาคต ลง พี วี พี พี วี อี ไต่หงไต่หอพวกเนี้ย แต่สำหรับผมตอนเนี้ย ผมไม่ได้จะไป อ่า จริงจังอะไรพวกนั้นอะ พี วี พี ผมก็เล่นเอา เล่นให้ตั๋วหมดอะ เออ เล่นให้ดาบมันหมดแค่นั้นเอง ไม่ได้สนแต้มว่ากูต้องแต้มห้าพัน หกพัน ไม่ได้ซีเรียส พี วี พี ก็เลยไม่ได้สนใจมาก พี วี อี ไต่หอผมไม่ได้ไต่เลย เพราะว่าผมรอได้มิลคีก่อน ซึ่งกว่าจะได้จากกระดานก็น่าจะอีกประมาณ นานอะ เออ น่าจะนานอยู่ เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นมาก ผมเลยเลือกหิน skill มาเพื่อเอาไปอัพ skill พวกตัวตีบอส เออ ตัวพวกฟาร์มแบบ เอ่อ อะไร มันชื่ออะไรนะ เซอิน พวกปัสคาว แล้วก็ เอสปาดาใช่ สามตัวนี้ผมจะอัพพวกนี้ให้เต็มก่อน เพราะมันจำเป็นมากในอนาคต ตอนนี้วัวเราถึงชั้นสิบไง ในอนาคตก็จะมีวัวชั้นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และก็สิบห้า มันได้อัพแน่นอนครับ อัพไปตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้ว ที่สำคัญคืออัพไปมันผ่านอะไรพวกนี้ได้ง่ายขึ้นเยอะเนาะ เออ กูก็ขี้เกียจทำของใหม่ด้วย โอเค อันนี้เก็บ อันนี้ เอ่อ แต้มเพื่อน อันนี้เนี่ยแนะนำว่าถ้าแลกได้คือแลกให้หมด คือที่ผมแนะนำให้แลกจะมีอยู่ หนึ่ง คือกุญแจ กุญแจจำเป็น บังคับต้องแลก ส่วนทองหรือพวกเด็กสองดาวสามดาวพวกนี้เนี่ยแล้วแต่คน สำหรับผมผมเลือกเป็นทอง เพราะว่าเด็กพวกนี้เนี่ยซื้อจากร้านค้าทองตรงเนี้ย อ่า กับตรงเนี้ยมันเพียงพอในการฟาร์มแบบวนลูปอยู่แล้วอะสำหรับผมณตอนนี้นะ ณตอนนี้เฉยๆ แต่ใครจะมาซื้อเด็กพวกนี้ไม่ซื้อทองก็ได้ เพราะสำหรับผมอะทองมันค่อนข้างที่ขาดแคลน เพราะผมปั้นตัวละครเยอะ ที่สำคัญคือผมค่อนข้างเกลือในการแบบตีบวกอุปกรณ์ด้วย มันก็เลยใช้ทองเยอะกว่าปกติ ตีไม่ค่อยลงออฟที่ต้องการนั่นแหละ อืม ต่อไปกิล กิลก็กุญแจเหมือนเดิมครับ บังคับแลก ส่วนคุณจะแลกทองแลกไข่สัตว์อะไรก็แล้วแต่เลยที่เหลือ ซึ่งผมก็แลกทองเหมือนเดิม เพราะว่ามันค่อนข้างขาดแคลนจริงๆอะเนาะ ต่อไปอันนี้เก็บ คือก็ไม่เคยเล่นอะเลยไม่รู้ว่ามันจะเอาแต้ม มันได้แต้มมากน้อยแค่ไหนผมไม่รู้ ก็เลยแบบเออบอกเก็บไปก่อน โอเค พอซื้อของในร้านค้าเสร็จ ต่อไปที่ต้องทำคือ mission mission รายวันพวกนี้ครับ หน้านี้ทำให้หมด หนึ่งวัน คุณจะได้หนึ่งร้อยเพชร หกสิบกุญแจ หนึ่งแสนทอง แล้วก็เด็กห้าตัว ที่เป็นสองดาวนะ อืม แค่นี้ ต่อไปสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ เอ่อ เรียกว่ายังไงดีอะ หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยสนใจที่จะทำเท่าไหร่ หรือบางคนอาจจะแบบทำแค่นิดหน่อย เพราะว่าของเขาอาจยังไม่แบบฟูมากพอ หรือของยังไม่เหลือพอที่ไปทำสิ่งนี้ นั่นคือการผสม ผสม การผสมเนี่ยมันดียังไง หนึ่ง เราจะเคลียร์พวก เอ่อ ตัวละครมอนกากากอะ สองดาว สามดาวในครั้งที่มันล้นๆน่ะ ออกไปด้วยการผสมเนี่ยแหละ เพราะมันใช้ในการอัปเกรด ซึ่งมันใช้เยอะมากๆ ซึ่งมันทำให้เราแบบเคลียร์คลังได้โล่งมากๆ เออ คือสบายเลยอะ พอแบบเอามาใช้ในพวกนี้เนาะ เออ ดองไว้มันก็รกคลังอะ ถูกไหม สอง เราจะได้แต้มตรงนี้ครับ ตรงนี้ เออ สอง ไอ้ สี่สามทับสองร้อยอันนี้เนี่ย ยิ่งผสมเยอะ ยิ่งโอกาสได้ โอ เจ็ด เค เยอะ มันจำเป็นมากๆ ที่สำคัญคือตัวละครจากการผสมจะเป็นหก หกดาว หกดาวเอาไปเจาะรูได้ และเอาไปรวมเป็นตัวละครทองได้เหมือนคลิปที่แล้ว อ่า นั่นคือดี ที่คันอันนี้มันแล้วแต่คนแต่สำหรับผมผมจะผสมขั้นต่ำวันละสองตัว เพราะว่าถ้าผสมวันละตัวสองร้อยวันมันก็เกือบปีอ่ะเออกว่าจะได้ โอ เจ็ด เค หนึ่งตัวมันก็นานผมเลยผสมสองตัวขั้นต่ำถ้ามีเหลือก็ผสมเรื่อยๆอันนี้เนี่ยแล้วแต่คนเลยว่าคุณจะผสมมากน้อยแค่ไหนแต่ผู้เล่นใหม่แนะนำว่าผสมได้แต่อย่าเพิ่งเอาตัวละครที่ผสมไปแลกเป็นตัวทองเหมือนผมให้เอาไปเจาะรูตัวละครที่จำเป็นก่อนพวกผ่านด่านลงหอ พี วี พี แล้วก็บอสกิลอืมบอสกิลจำเป็นมากเดี๋ยวเราไปพูดกันโอเคอันนี้ก็ประมาณนี้มีให้ผสมปะวะคือเผื่อ โอ เจ็ด เค มันแตกกลางคลิปประมาณนั้นอะอ๋อผสมไปแล้วได้แมวโถน่าเศร้าจริงๆเลยต่อไปก็คือกิลกิลเนี่ยแนะนำว่าให้ทำ mission ตรงนี้ให้ครบทุกอันคือไม่ก็ไม่เชิงแนะนำเรียกว่าบังคับดีกว่าอืมแล้วก็บอสกิลบอสกิลตีทุกรอบทุกวันเพราะไม่งั้นคุณอาจจะเป็นเหมือนผมคือไม่ตีหนึ่งวันแม่งโดนเตะออกจากกิลเลยอืมใช่ซึ่งอันนี้คือกิลใหม่แอบเสียดายกิลเก่าเหมือนกันนะแต่กิลใหม่มันดีเว้ยคาปิบาร่าชื่อกิลสวยชื่อกิลน่ารักก็ประมาณนี้แนะนำว่าให้มาตีบอสกิลแล้วก็เคลียร์ mission ให้หมดเพราะมันจะแต้มกิลด้วยเอาไปแลกของในร้านค้าเมื่อกี้นั่นแหละอืมต่อไปอันนี้เนี่ยจะเรียกว่ารายวันก็ไม่เชิงเรียกว่าทำตลอดตลอดดีกว่านั่นคือการลง arena ให้ดาบมันครบเออไม่ค้างดาบเพราะแต้ม arena ก็ในร้านค้าคือมันของมันดีเยอะเนาะทั้งแหวนทั้งหินอัพทั้งอะไรพวกเนี้ยของดีมากแล้วก็เอ่อ dungeon พัฒนาแนะนำมากๆว่าอย่าให้ตั๋วมันถึง limit limit คือสิบคือให้มันเหลือประมาณสักแปดสักเก้าเนี่ยแล้วค่อยมาลงอย่างนั้นก็ได้เพราะมันรีวันหนึ่งมันรีได้แค่สองใบครับน้อยมากและของในเนี้ยมันจำเป็นเพราะมันใช้ในการอัพตัวละครจากสี่ดาวไปห้าดาวห้าดาวไปหกดาวพวกนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นการที่จะค้างให้มันเป็นสิบทับสิบผมมองว่ามันไม่ดีเท่าไหร่ลงไปก่อนถึงมันจะไม่ได้ใช้แต่ลงไปก่อนในอนาคตมันได้ใช้แน่ๆต่อไปคือ raid raid ถึงผมจะพูดว่าแนะนำควรทำทุกวันแต่ผมเองก็ไม่ได้ทำทุกวันอะนานๆนานๆทีจะมาทำเพราะว่าส่วนมากช่วงนี้เนี่ยพลังงานผมจะลงกับการฟาร์มด่านทั้งหมดเลยแล้วไก่กูร้องอะไรเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูจับต้มได้ไหมเนี่ยโอเคพวกนี้ raid แนะนำว่าลงหนึ่งด่านด่านละสามครั้งก็คือเข้าเข้าตาอ่าเก้าตาลงให้มันไอเนี่ยได้รับอุปกรณ์เพิ่มสามทับสามให้เป็นศูนย์ให้หมดเพราะลงหนึ่งตามันจะได้ส่งอุปกรณ์ซึ่งมันคุ้มมากซึ่งถามว่ากูทำไหม บางวันแล้วกัน อืม บางวัน ก็ลงให้ครบเนาะ อันนี้ผมก็ถึงมังกรชั้นสิบ วัวชั้นสิบ ไฮด้าชั้นสิบแล้ว สำหรับใครที่ยังไม่ถึงก็ฟาร์มพวกชั้นแปดชั้นเก้าไปก่อนก็ไม่ได้เสียหาย ไม่ต้องรีบมากครับ อืม สำหรับสายฟรีหรือสายเติมน้อย แนะนำว่าเล่นๆเอาสนุกพอละ ไม่ต้องแบบไปกดดันตัวเองเหมือนผม เพราะยิ่งกดดันตัวเองเนี่ย กูยิ่งโง่ เหี้ยแม่งล่าสุดกลัวเพชรไปซื้อ ไปซื้อทอง โคตรโง่เลย กูทำทำไมก็ไม่รู้ โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ คิดว่ามัน มันไม่น่ามีอะไรเพิ่มแล้วนะ คืออีกอันนึงที่คือแนะนำคือใช้กุญแจให้หมด ซึ่งทุกคนน่าจะใช้หมดกันอยู่แล้ว เออ ก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น เรื่องของกุญแจ เพราะว่า ผมค่อนข้างมั่นใจว่าคนที่ติดเกมนี้แบบผมอะเสพติดช่วงแรกๆ คือกุญแจมันแทบจะขาดแคลนอะมันไม่มีทางแบบ อุ้ยพี่ กูใช้กุญแจไม่หมด พี่ผมใช้กุญแจไม่หมดครับ ทำไงดีครับ ไม่มีทางอะไอ้คำถามนี้ไม่น่ามีอยู่จริงในช่วงนี้ แต่ถ้าผ่านไปสักครึ่งปี อา อา อาจจะพอมีบ้าง โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ เอาจริงๆมันมีอีกหลายอย่างนะ ที่แบบ ต้องทำ แต่มันจะเป็นรายสัปดาห์ซะมากกว่า เช่นการรวมพวกตัวละคร เอ่อ เกราะม่วง เนี่ย พวกตัวละครม่วงพวกเนี้ยสำหรับช่วงเริ่มต้น แนะนำว่าให้มารวมทุกครั้ง เพราะมันใช้แค่ตัวละคร สามดาว ซึ่งมัน drop จากด่านได้อยู่แล้ว ชิลมาก ก็เอาไว้แลกพวกตัวกรอบม่วงที่แบบ เราใช้บ่อยๆ พวกแบบแบ็คโรดเอาไว้ลงวัว พวกแบบ เอ่อ อ่า เฟิงเหยียนอะไรพวกเนี้ย ให้ขึ้น ซี หก หลังจากขึ้น ซี หก แล้วคุณจะมาผสมต่อไหม อันนั้นก็เรื่องของคุณ แต่ผมไม่ได้ทำแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็หมดแล้วครับ ไม่มีอะไรละ มันจะมีพวกเล็กๆน้อยๆจริงๆอ่ะ ก็คือพวกรวมอะไรพวกนั้นนั่นแหละ ที่เหลือมันก็แล้วแต่คุณว่าคุณจะทำอะไรต่อ แต่ส่วนตัวผมทำแค่นี้ในรายวัน ไม่ได้ทำอย่างอื่นเพิ่ม โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ หมดแล้วจบปิดคลิปไป พักผ่อนดีกว่า